เมนูต้มเปรอะค่ะทุกคน มา ไปเฮ็ดกัน แซ่บๆ มื้อนี้ มาค่ะทุกคน แกงหน่อไม้กัน <laughs> แกงผักค่ะทุกคน อันนี้หน่อไม้ต้มไว้แล้ว เฮาสิใส่บักอึเด้อค่ะมื้อนี้ มีบักอึ มีหน่วยบักอึ บักอึน้อยเด้อค่ะทุกคน แล้วก็มีบักบวบนำ ใส่ลงไปก่อน บักอึน้อย เพิ่นบ่ใหญ่ก็เลยเก็บมากินก่อนเลยค่ะทุกคน ก็สิรื้อแล้วก็จั่งสิปลูกใหม่ นี่ละแนวที่เฮาสิใส่ อ้าว ใส่เครื่องปรุงไปก่อนเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็มีนี่ล่ะ เกลือนี่ค่ะทุกคน แกงหน่อไม้มังสวิรัติ ต้มเปรอะมังสวิรัติว่าซั้น จักแม่นบ่แม่นเด้อ เว้าไปซั้นล่ะ เดี๋ยวจะต้มให้มะละกอเขานิ่มก่อน เอ้ย มะละกอว่าซั้น ไอ้ฟักทอง ฟักทองอ่อนนะคะทุกคน ให้นิ่มก่อน ฟักทองน่าจะสุกนิ่มแล้วนะทุกคน เราจะใส่ใบลงไปทีนี้ อันนี้เป็นยอดฟักทอง โอ้โห เต็มหม้อเลยไปเถอะ มียอดฟักทอง แล้วก็มียอดชมจันทร์ เออ ไม่ใช่มียอดชมจันทร์ ดอกชมจันทร์นะคะทุกคน อันนี้หน่อไม้เราต้มไว้ก่อน เราต้มใส่ใบยะนางไว้ก่อนนะคะทุกคน เอา ใส่ดอกชมจันทร์ลงไปนะคะทุกคน อันนี้เขาจะสุกง่ายมาก แล้วก็พริกลูกโดดเนาะ อันนี้ใบชะอม ใบหยังก็ ผักขา ผักขาทุกคน ใบผักขาด้วยค่ะ ปิดไฟแล้วมั้งเนี่ย โอ้ เดี๋ยวคนก่อนจักหน่อย ปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน นี่ต้มเปรอะเฮาเด้อค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะ เขียวๆ คือลือ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์แนะนำ phen khemmarat บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ